นี่เป็นบรรยากาศด้านหน้านะครับ ลานเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ตอนเย็น ก็จะมีผู้คน นักท่องเที่ยวนะครับ เดินทางมาครับ ก็มาชมนะจะมีบูธ สวยๆงามๆครับแต่ข้างในเรายังไม่ได้เดินไปคนเยอะครับ คนจะมาถ่ายรูป ต้นคริสต์มาสกันเยอะมากนะ ผู้คนก็จะทยอยเดินมาเรื่อยๆครับตกช่วงเย็นมาครับ ด้านในก็จะเป็นจุดบริการขายโทรศัพท์นะครับมีทุกรุ่น ผู้คน มายืนถ่ายรูปกันนะครับเยอะมากมีทั้งถ่ายวิดีโอนะครับ นี่คือภาพนะด้านหน้านะครับถ่ายเต็มๆให้ดูครับ ต้นคริสต์มาส สวยงามมากครับ ถ้าจะดูสวยๆจริงๆต้องดูตอนกลางคืนนะครับตัวนี้ครับเนื่องจากไฟมันจะมีความชัดเจนมากครับ ความสวยงาม ครับผู้คนก็จะ มาถ่ายรูปกัน ทั้งคนที่เข้ามาจับจ่ายนะครับ ซื้อสินค้าด้านในห้าง นี่ก็คือจุดที่ผู้คนนะครับเข้ามาถ่ายรูปกันนะครับที่เข้ามาเที่ยวฮะ รอเจ้าหน้าที่เปิดประตูเหล็กให้นะครับนี่ฮะเริ่มเข้ามากันแล้วครับ จะเข้ามาถ่ายรูปด้านในกัน คนเยอะมากครับด้านในอะไรเลยครับ ถ่ายรูปต้นคริสต์มาสกัน นี่คือถ่ายอีกมุมด้านหนึ่งนะครับจากด้านในเมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูที่ผู้คนยืนรอที่เจ้าหน้าที่เขาเปิดประตูนะครับ อันนี้เป็นถ่ายรูปนะถ่ายรูปกับน่าจะเป็นดารา คนเยอะมากเลยครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับของบริเวณหน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์นะครับช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่หรือว่าคริสต์มาสที่เรามาถึงนะผู้คนก็จะเนืองแน่นประมาณนี้ครับก็จะมี บูธสินค้าต่างๆนะครับที่ออกมานี่ฮะมีการถ่ายรูปกันอย่างหน้าร้านนะครับ เขาจัดแต่งได้สวยงามมากผู้คนก็ต่างถ่ายซุ้มถ่าย ดารามั่งถ่ายกันเองมั่งนะครับแต่มี คนเยอะครับด้านในจะเป็นเวทีเนี่ยสำหรับคอนเสิร์ต นี่ครับเด็กๆครับแต่งตัวนะครับ มาเที่ยวกันน่าจะมาประกวดอะไรสักอย่างนะครับ ทำธุระอยู่ด้านบนนะก็เลยไม่ได้ ลงมาถ่ายตอนแรกนะครับเนี่ย เด็กน่ารักน่ารักแต่งตัวน่ารักมากนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปเยอะนะครับ บูธสินค้านะครับด้านในครับ ตัวนี้เป็นเวทีครับตัวนี้ครับก็จะมีศิลปินตัวจิ๋วนะเล่นกีตาร์กันนะร้องเพลง
ขอเสียงตบมือให้ทีมแม่หน่อยค่ะ
ความสามารถเลื่อนล้นมากเลย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ